การเปิดตัว Hilux Revo จี อาร์ Sport นั้นคุณผู้ชมน่าจะได้เห็นแล้วนะครับจากวันเปิดตัวที่ผมพาดูตัวรถแล้วนะครับแต่ว่าครั้งนั้นเนี่ยคุณจะเห็นว่านั่นคือสีขาวมุกคือที่เป็นสีแดงคันเป็นๆเนี่ยก็น่าจะคลิปนี้แหละแล้วก็ครั้งนี้ได้เห็นแบบกลางแจ้งเลยไม่ได้อยู่ในห้องในฮอลล์สีแดงเป็นไงเพราะว่า จี อาร์ เนี่ยมันมีแค่สามสีนี่คือแดง Emotional Red อันนี้ต้องบวกเงินเพิ่มขึ้นไปจากราคาตัวรถนะครับโดยราคาตัวรถถ้าเป็นรุ่นสีดำเนี่ย จี อาร์ Sport ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่ถ้าเป็นสีแดง Emotional Red กับสีขาวมุกเนี่ยจะเพิ่มเงินไปอีก หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็ จี อาร์ มีให้เลือกเพียงแค่ สาม สีเท่านั้นคือดำแดงขาว เราพูดไปกันหมดแล้วนะครับว่าตัวถังเป็นสีใดนะ งานขอบขอบพวกนี้เห็นไหมจะเป็นสีแดงและเป็นสีเดียวกับตัวถังแล้วก็กระจังหน้านี่เปลี่ยนมาใหม่มีอักษรโตโยต้าแทนโลโก้โตโยต้าสามห่วงแล้วอักษรโตโยต้าที่คุณเห็นเนี่ยนะครับถ้าคุณมาดูใกล้ๆมันไม่ได้เป็นสีเงินมันจะเป็นสีเทาเทาอ่อนๆเป็น metallic ด้วยนะมาดูที่เนื้องานเนี่ยแล้วก็กล้องกล้องรอบคันมาแล้วกล้องด้านหน้ากล้องที่มุมกระจกแล้วก็กล้องทางด้านหลังนะครับอันนี้ไม่ใช่เพิ่มเฉพาะ จี อาร์ Sport เท่านั้นนะครับเกรดอย่าง Rocco เกรด High ได้ด้วยนะครับแล้วก็เขายังเพิ่ม Blind Spot กับ Rear Cross Traffic Alert มาให้อีกไม่ใช่แค่ว่าเพิ่มใน จี อาร์ เท่านั้นแต่ จี อาร์ เนี่ยจะมีแค่สามสีแล้วก็มีการตกแต่งพิเศษกว่า นอกเหนือจากนั้นช่วงล่างก็จะเป็นช่วงล่างคนละชุดกันนะครับคนละ part number กันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโช้คอัพ monotube ด้านหน้าสปริงนะครับโช้คอัพ monotube ด้านหลังบวกกับแหนบห้าแผ่น ถ้าเป็น Rocco นะครับหรือตัวยกสูงเนี่ยเขาจะเป็นแหนบสามแผ่นอันนี้ก็จะต่างนะครับโดย Toyota นะครับให้เหตุผลว่าการที่เขาใช้ช่วงล่างแหนบห้าแผ่นเนี่ยกับโช้คอัพ monotube เนี่ยนะครับเนื่องจากว่าเวลาเอามา setting แล้วมัน match กันมากกว่าช่วงล่างที่เป็นแบบแหนบสามแผ่นในขณะเดียวกันนะครับรถ จี อาร์ เนี่ย Hilux มันจะถูกขายหลายประเทศเป็น global model ทั้งออสเตรเลียนิวซีแลนด์แล้วก็อีกหลายๆประเทศเลยนะครับซึ่งประเทศเหล่านั้นเนี่ยมีการรองรับเรื่องของการบรรทุกนะครับมีการรองรับเรื่องของการลากจูงมากกว่าในเกรดปกติคือเกรดปกติของออสเตรเลียเนี่ยเขาจะเป็นแหนบห้าแผ่นอยู่แล้วของเราเนี่ยจากเดิมห้าแผ่นก็เปลี่ยนมาเป็นสามแผ่นเพราะเขามองว่าตลาดเมืองไทยเนี่ยในกลุ่มที่เป็นสี่ประตูเนี่ยนะครับโดยเฉพาะพวกขับสองยกสูงขึ้นมาเนี่ยเน้นเป็นรถ passenger มากกว่าการบรรทุกโอเคหลายๆท่านบรรทุกได้แต่ว่าก็ไม่เคยเจอที่แบบว่าบรรทุกหนักมากๆเท่ากับออสเตรเลียออสเตรเลียนี่เขามีแบบลากเรือขนส่งนู่นนี่นั่นแบบมีรถบ้านแบบนี้ไงนะครับแต่บ้านเราเนี่ย คือไม่ค่อยหนักขนาดนั้น อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าบรรทุกหนักของเราจะเป็นตอนเดียว แล้วก็แบบเสริมแหนบเสริมล้อกันไป <laughs> บรรทุกกันทีตันห้าอย่างเงี้ยนะฮะ นี่คือ GR Sport นะครับใน Hilux Revo คุณก็จะได้เห็นงานพวกนี้ ถ้าหากว่าคุณเลือกสีดำราคาก็อย่างที่ผมบอกไป มันก็จะดำทั้งคันเลย คืองานที่เป็นสีดำ Piano Black มันก็จะไปเข้าชุดกันกับสี body ตัวรถทั้งหมด แต่ถ้าอยากได้แบบตัดๆก็เลือกสีแดงหรือสีขาวได้ อันนี้ออกแบบใหม่ครอบไฟตัดหมอกนะครับ สีงานที่เป็นสีดำ Piano Black ทางชายกันชนทางด้านล่างโลโก้ จี อาร์ นี่ขาดไม่ได้เลย แต่ไฟหน้าเหมือนเดิม Auto มี Daytime Running Light อันนี้เหมือนเดิมเลยนะครับ ผมว่านะ ไอ้แดงเนี่ยสวย โอ้โห พอมาจอดกลางแดดนี่แบบจับใจมาก คือสวยกว่า Rocco อ่ะ เออ อันนี้ในมุมผมนะ ล้อแม็กลายใหม่ทำมาเป็นแบบปัดเงา สีดำเงาแล้วก็รมดำด้วย แล้วยางเนี่ยถ้าเป็น Rocco เนี่ยมันจะเป็นยาง all terrain แต่ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าแนวทางในการพัฒนานะครับยึดแนวทางจากสนามแข่ง WRC คือเป็นแนวแบบ sport racing มากกว่า จะไม่ได้สไตล์แบบออฟโรดจ๋าเหมือนอย่างคู่แข่ง Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max คือจะไม่ใช่แบบนั้น เน้นพื้นเรียบมากกว่า เขาจึงให้ยางมาเป็น Bridgestone Dueler แล้วก็การเซ็ตแม้ว่าจะเป็น monotube เหมือนกันเนี่ยนะครับ เมื่อเทียบกับ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max แต่ เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max เนี่ย มันจะเป็น monotube ที่มาพร้อมกับ sub tank แล้วก็ไปเน้นเรื่องของช่วงยืดช่วงยุบที่มันเหมาะกับออฟโรดมากกว่า แต่สำหรับ monotube ใน Hilux Revo GR Sport เนี่ยจะเน้นการเก็บอาการเวลาที่รถโคลงตัวนะครับ เมื่อเทียบกับรุ่นเดิมนะ ก็คือเน้นการใช้งานที่เป็นทางเรียบมากกว่า แต่ว่ามีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อให้ แล้วก็ประสิทธิภาพในการใช้งานในระบบขับเคลื่อนสี่ล้อยังคงเหมือนเดิม เพราะว่าระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่เอาเข้ามาจัดการเนี่ยยังคงเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็น A traction ไม่ว่าจะเป็นระบบ Diff Lock ยังคงมีให้อยู่นะครับ พอรถที่มันถูกตกแต่งมาจากโรงงานเนี่ยมันแบบการเว้นช่องเซ็นเซอร์พวกนี้งานมันเนียนอ่ะพวกนี้ก็จะปรับสีเฉยเมื่อเทียบกับ Rocco นะครับจะมีงานที่แบบแซมสีดำเข้ามาตรงกลาง ถ้าเป็น Rocco ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งโลโก้ จี อาร์ กระจกมองข้างสีดำเงา มาพร้อมกับนี่กล้องด้านข้าง และที่สำคัญนะครับเขามีนี่จะมีเป็นไฟนี่ส่อง ส่องลงพื้นอีก อันนี้ก็เพิ่มนะ ของเดิมจะไม่มีนะครับบันไดข้างเหมือนเดิมมีสติกเกอร์หลายๆคนบอกไม่ชอบอ่ะแต่อันนี้แหละมันคือสีสันของ จี อาร์ แต่ไม่ชอบก็ลอกออก มีคนถามว่า เฮ้ย ถ้าผมไม่เอาสติกเกอร์เนี่ย ราคาลดลงไหม <laughs> นะครับผมว่าไม่ลดนะฮะแล้วก็มือจับประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถกุญแจเป็นกุญแจเดิมนั่นแหละ แต่ว่ามีโลโก้ จี อาร์ ด้วย มีความพิเศษอยู่จะแตกต่างจากรุ่นอื่น หลังคาเนี่ยติดตั้งเสาอากาศแบบ shark fin นี่สปอร์ตขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ sport bar สีดำเงา ต่างจาก Rocco เลยนะครับ แต่ว่าชิ้นงานเดียวกันนะ รอยตะเข็บพวกนี้มันจะดี พวกของตกแต่งที่มันมาจากโรงงานรถที่เขาแต่งเสร็จ ระยะความสูงจากพื้นเท่าเดิม จะไม่ได้เหมือนกับพวกตัวเตี้ยเนี่ย ระยะความสูงมันจะลดลงเมื่อเทียบกับตัวเตี้ยรุ่นปกติประมาณสัก ยี่สิบสามมิลลิเมตรแต่ว่าถ้าตัว High Floor เนี่ยนะครับยกสูงเนี่ยคือเท่าเดิม จะไม่พูดอีกรอบนึงก็ยังไงอยู่สำหรับภายในของ Hilux Revo GR Sport นะครับ จะได้เบาะเป็นหนังกลับตัดกับเดินด้ายแดง แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นแบบเบาะหนังกลับที่เขาเรียกว่า Suede Leather หลักๆ แล้วเนี่ยมันจะช่วยเรื่อง ลดการ สไลด์ของตัวเรา เวลาที่เราแบบขับเข้าโค้งนะครับ slalom หรือว่าใช้งาน performance มากๆนะครับดึงพวงมาลัยเยอะ มันก็จะล็อกตัวเราได้ดีมากขึ้น นอกเหนือจากปีกเบาะแล้วนะครับ มันจะยึดกับเสื้อผ้าได้ดี ซึ่งเกรดที่เอามาทำเนี่ย คือจริงๆมันก็เป็นผ้าแหละครับ แต่ความหนืดที่ได้อะมันหนืดกว่าใน Ford Ranger Raptor หรือว่า เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max ถ้าจะเทียบกับว่า รถ รุ่นที่มีเบาะหนังกลับนะครับพวงมาลัยเป็นไฮไลท์เลยเพราะว่าครั้งนี้มาพร้อมกับ Paddle Shift หลายๆท่านอยากได้ในกระบะมากๆนะครับ ปกติเนี่ย Toyota ให้ในอะไร Fortuner Legender ด้วย ตอนนี้มาแล้วนะครับ มาพร้อมกับปุ่ม Mark Center แล้วก็สีที่จะเป็นแบบสีเทานะงานตกแต่งนะครับ คุณจะเห็นสีเทาตามจุดต่างๆแดชบอร์ดนะครับงานพวกนี้ตัดสลับกับงานสีดำ Piano Black แล้วก็จะได้โลโก้ จี อาร์ มา หนังที่ใช้กับพวงมาลัยเนี่ยตรงกลางนะครับนี่ซ้ายขวาจะเป็นการเจาะรูและความกระชับก็ค่อนข้างโอเคนะครับแต่ว่าระยะฟิล์มเยอะไปหน่อย แต่ผมชอบ Paddle Shift นี่แหละนะครับกับ speed ทั้งหมด หก speed ด้วยกันจากเกียร์อัตโนมัติไฟหน้า auto มีอยู่แล้วนะครับระบบปัดน้ำฝนนะครับแบบหน่วงเวลาปรับตั้งนะครับ สิ่งที่ขาดหายไปแม่มันน่าเสียดายก็คือ จริงๆอ่ะเพิ่มมาเลยนะครับอืมเกือบจะไม่มีที่ติและก็ติตรงนี้แหละทำไมไม่ให้กระจกตัดแสง auto มานะครับ มันจะได้แบบ top เหนือ top เห็นแล้วมันแบบอือหือข้างนอกอย่างสวยเลยข้างนอกแบบ เออ high grade ว่ะพอ <laughs> ใช่ไหมอ่ะอ่ะแต่ไม่เป็นไร คุณไปซื้อเปลี่ยนได้แต่มันอยากให้มาเลยอ่ะอ่ากล้องรอบคัน นี่มาพร้อมกับเส้นกะระยะ อันนี้คือสัญญาณที่คุณได้ยินเนี่ยคือมันไปใกล้กับเนิน มันก็จะมีสัญญาณเซ็นเซอร์แจ้งเตือนนะครับ เส้นกะระยะเนี่ยมันจะหมุนโค้งตามพวงมาลัยด้วย เห็นไหมแต่ผมก็ขอติอย่างหนึ่งว่า ความชัดมันน้อยไปหน่อย นี่มันไม่เหมือนกับกล้องมองรอบคันของ Fortuner นะ Fortuner แล้วก็ Corolla Cross น่ะ มันจะเหมือนเหมือนกันนะ แต่อันนี้เนี่ยมันคนละอันน่ะ เออผมตอนแรกผมเข้าใจว่าจะได้เหมือนกับใน Fortuner อืมอันนี้ไม่เหมือนนะ อยากได้อันนั้นเพราะว่าอันนั้นมันชัดกว่านี้นะครับ แล้วที่ต้องติชมมันอีกหน่อย อย่าเรียกว่าติชม เรียกติเฉยๆก็ได้ กระจกไม่มี กระจกไม่มีอ่ะ ไฟก็เลยไม่มีไปด้วย แต่คุณอย่าคิดว่ามีกระจกแล้วจะมีไฟ เพราะว่า ฝั่งนี้มีกระจก ไฟก็ไม่มีเหมือนเดิม <laughs> แล้วมันดูบางไปหน่อยของ Hilux Revo เนี่ยนะ ไอ้ตรงนี้นะ มันน่าจะหนาๆกว่านี้หน่อย มันดูแบบ บางๆอ่ะกล่องเก็บแว่นมีให้ ไฟยังไม่ได้เป็น แอล อี ดี นะครับเนี่ย ถ้าจะติก็นี่แหละเนี่ยสองจุดตรงนี้ แล้วก็ที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ ระบบปรับอากาศ auto แบบแยกฝั่งของเดิมเนี่ยมัน auto แต่มันไม่แยกฝั่งไง อันนี้มาแล้ว แต่หน้าตาก็จะไม่เหมือนกับใน Fortuner ซะทีเดียวนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นพวก ยู เอส บี เห็นไหมเออ อยู่ตรงนี้ก็ดีนะ รองรับเรื่องของ Apple CarPlay นะครับ การเชื่อมต่อกับมือถือ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ บางทีมันมาอยู่ตรงเนี้ย แล้วมันแบบมันเกะกะ เออ อยู่ตรงนี้ดีแล้ว Power Outlet ด้านหน้า สอง ตำแหน่งเข้าไปอีก นะ มี ไอ้ Descent Control นะครับ ช่วยลงทางลาดชันนะ Traction Control เปิดปิดได้ แล้วก็ Diff Lock ไฟฟ้านี่ปุ่มสวิตช์ตรงนี้ แล้วก็มีโหมดการขับขี่นะครับ Eco Power แต่ไม่มีโหมดสปอร์ตเหมือนกับ Fortuner Legender เกียร์ พักได้นะครับ นอกเหนือจากที่พวงมาลัยแล้ว เสียดายที่ด้านหลังไม่มี ยู เอส บี น้อยไปหน่อย อันนี้ขอติติงเลย มันยากเลย คือมีแค่ปลั๊กไฟแล้วมันก็สายมันก็ร้อยมายากนะ แต่ที่เหลือผมชอบนะ เบาะเนี่ย suede leather เนี่ย มันทำให้รถมันดูดีขึ้นมาเลยอะดูพรีเมียมขึ้นมาเฉยเลย ทั้งๆที่เบาะเหมือนเดิม พับแยกได้ หกสิบ สี่สิบนะมีที่วางแก้วนะ ที่จริงๆ ถ้าแบบเปลี่ยนตรงนี้เป็น เป็นหนังกลับกับเขาก็น่าจะดีเหมือนกันนะ แต่แต่มันมันก็ไม่ไม่จำเป็นไง <laughs> แต่ถ้าเปลี่ยนมันก็จะแบบไอ้ผิวสัมผัสมันก็จะอีกแบบหนึ่ง พวกนี้ก็เป็นสีเฉพาะของ จี อาร์ แต่ด้านหลังเขาจะไม่ค่อยแซมสีแดงนะ เออเออเออได้ก็ไม่มีแบบเย็บสีแดงอ่ะ เออ อันนี้ทำไมอ่ะ น่าจะแบบเดินด้ายสีแดงด้วยสำหรับ เออ นี่ผมเพิ่งสังเกตเหมือนกันนะครับ เนี่ยอย่างเบาะหน้าเขาจะแบบมีแซมหนังสีแดง แล้วก็มีด้ายแดง แต่เบาะหลังไม่มีนะ จะบอกว่าไม่มีก็ไม่ได้ แต่มีน้อยๆ มีขอบขอบ <laughs> มีแค่ขอบนะครับ เออเว้ย คือถ้ามันมีเยอะกว่านี้หน่อยจะดี แต่ว่าไอ้หนังกลับเนี่ยเขาจะมีการเจาะรู แล้วก็ด้านในเนี่ยมันจะเป็นเหมือนด้ายแดงๆอยู่นะ แต่เขาแบบไม่ต้องการให้มันแบบแดงมากมาย ให้มันแบบสะดุดตามากนัก มันก็จะแบบไม่ได้โดดเด่น แต่ว่าข้างในเขาตั้งใจที่จะทำให้มันเป็นสีแดงทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง แล้วก็ที่ลดลงไปก็คือ Ambient Light ทั้งใน Fortuner ของเดิมจะมี Ambient Light ใช่ไหม อันนี้ไม่มีละนะครับ Rocco ก็จะมี Ambient Light ตัวนี้ไม่มี เพราะว่าเขาบอกว่าอันนี้เขาตั้งใจนะ ไม่ใช่ว่าลดต้นทุน ก็คือเขาบอกว่าต้องการให้มันแบบลดเรื่องของวัสดุที่มันจะไปแบบรบกวนสายตา โอ้แต่ถ้าหากว่าให้ Ambient Light มาแล้วเปลี่ยนสีเป็นสีแดงนี่มันจะแบบ โอ้มันจะดู racing มากเลยนะ ส่วนเบาะนะครับ พับแยก หกสิบ ที่เก็บของคนที่ใช้รีโวอยู่แล้วน่าจะรู้กันดีนะครับ เป็นแบบนี้ฝั่งนี้ก็พับได้เหมือนกันนะครับ เป็นฝั่ง สี่สิบ อ่ะเราได้มาขับครั้งแรกเลยครับ คุณผู้ชมครับ แล้วก็ได้ลองที่ทีเด็กด้วยนะครับ บริเวณถนนบางนานะฮะ นี่ เอานะครับ เราจะมาลองอันแรกเนี่ยเป็นสลาลอมนะครับ สัก หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ หกสิบ แล้วครับ โอ้โหโหเบรกนุ่มมากเลย เบรกแบบนุบนุบนุ่มๆอ่ะ ตอนนี้ต้องช่องนี้นะเราไปสนามเป็นของเราครับคุณผู้ชมครับ
ครับพี่หนิงเชิญได้เลยครับ
เก็บอาการดีขึ้นนะครับ นี่เรา เรามาลองเรื่องแบบ การซับแรงสะเทือนนะครับขึ้นสะพาน เบรกน้อยไปนิดนึงแต่ยังนุ่มอยู่ไม่มีไม่มีกระแทกกระทั้นเลย ครับ โอ้ผมชอบ ผมชอบ traction ของ Revo ตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนมีตัวนี้แล้วนะคือเขาไม่ได้แบบว่าจับจนแบบรถไม่มีอาการคือมีอาการหน่อยพอให้แบบได้ดิ้นไม่ใช่ว่าจับจนหายไปเลยแล้วแบบเติมคันเร่งแล้วหายคือเป็นตั้งแต่ตอน Rocco แล้วนะคือแบบนี้เลยผมว่าโอเคคือมันปลอดภัยด้วยแล้วมันก็ยังได้สนุกอยู่ เนี่ยฮะผมคือมันไม่หายอ่ะมันดีตรงนี้แหละ เอาภาพรวมนะครับคือ ถ้าใครชอบรถแบบว่า นุ่ม แล้วก็อาการโคลงแบบว่ายังคุมได้ผมว่า จี อาร์ Sport คุมได้ดีกว่ากว่า Rocco ชัดชัดชัดเจนเลยนะครับคืออาการยุบตัวเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันคุมง่ายกว่ามันไม่แบบมันไม่ดื้อคือตอนที่ผมขับ Rocco เนี่ยมันมีอาการดื้ออันนี้คือพวงมาลัยเนี่ยเขาไม่ได้เซตอะไรเพิ่มแต่ว่าพอช่วงล่างมันเปลี่ยนครับ handling พวงมาลัยมันมีการแบบนิดนึงอ่ะที่มันต่างนะครับแล้วก็คุมง่ายขึ้นแต่ว่าทางโตโยต้าบอกว่าเขาไม่ได้ปรับอะไรคือ มันมันเปลี่ยนแปลงโดยการเซตช่วงล่างใหม่นะครับคือนุ่มอยู่นะครับไม่ใช่ว่า เป็นแหนบห้าแผ่นแล้วมันจะแข็ง เนี่ยฮะ ความเร็วยี่สิบนะครับ ยังนุ่มอยู่ อัตราเร่งนะครับผมได้ลองนะฮะประมาณ สิบจุดสาม วินาทีนะครับศูนย์ถึงร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่ได้ต่างจากเดิมเท่าไหร่ก็จะประมาณนี้แหละเพราะว่าเครื่องยนต์เขาก็ไม่ได้ปรับจูนอะไรนะครับน้ำหนักตัวรถก็ไม่ได้หนีจากเดิมเท่าไหร่หรอกเน้นๆเป็นที่ช่วงล่างมากกว่าไม่ได้มีการปรับปรุงอะไรเลยในส่วนของเครื่องยนต์เพราะว่าเดิมเนี่ยเครื่องยนต์มันก็ปรับปรุงมาแล้วไงตั้งแต่ตอนที่ minor change นะครับ เรื่องของเทอร์โบก็ดีเรื่องของ ชิ้นส่วนอื่นๆก็ดีเราลองมาขับบนถนนจริงกันเนี่ยก็นุ่มนวลอยู่เก็บอาการดีแล้วก็มัน firm ขึ้นกว่าเดิมผมว่าอันเนี้ยขับแล้วรู้สึกว่าเออประทับใจขึ้นกว่า Rocco นะฮะทีนี้นะครับลองในความเร็วสูงบ้างตอนนี้หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับเกินมาแล้วเกินมาหน่อยนึงละ เก็บอาการดีนะไม่ดีดไม่ดิ้นนะอันนี้ชื่นชมนะ หมายถึงช่วงล่างทางด้านหลังเนี่ย ผมว่าเก็บอาการดีกว่าเดิมด้วยซ้ำแล้วก็ดีกว่าใน D-Max นะในเรื่องของการเก็บอาการอาการดีของช่วงล่างอันนี้น้อยกว่าเยอะเลยครับมีมีดืดดืดดืดมีแต่ว่าน้อยแล้วก็น้อยกว่า Rocco ด้วยเพราะว่า Rocco เนี่ยแหนบที่มันเป็นแหนบสามแผ่นเนี่ยมันจะมีอาการให้ตัวที่เยอะกว่า Hilux เนี่ยเป็นรถที่วิ่งทางตรงความเร็วสูงเนี่ยนิ่งอยู่แล้วพอได้ช่วงล่าง monotube มามาบวกกับ ไอ้แหนบเนี่ยแล้วก็ช่วงล่างทางด้านหน้าที่เป็น monotube ปรับเซตค่า K สปริงใหม่เนี่ย เฮ้ยผมว่าอันนี้ขับดีขึ้นผมถึงบอกว่าถ้าคุณมอง Rocco นะ แล้วถ้าหากว่าการตกแต่งของ จี อาร์ มันโดนใจอยู่แล้วเนี่ยคุณเพิ่มเงินครับมาจัดช่วงล่างตัวนี้ก็จบเลยเหมือนกัน โหพลังแรงจริงๆอันนี้เราอยู่ใน power mode นะครับอ่าพอมันมี paddle shift มามาสนุกเลยตอนนี้ อ่าตบเกียร์ลงมานะครับเข้าโค้งฮะ โอ้โห เฮ้ยพอความเร็วสูงเข้าโค้งเนียนกว่าเดิม เบรกหน่อยครับตรงนี้เลียเบรกนิดหน่อยอ่าพอแล้วเติมเบาๆ โอ้ดีขึ้นอ่ะนุ่มขึ้นแล้วท้าย ท้ายแกว่งน้อยกว่ารุ่นเดิมเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่า พอมันเป็นแหนบห้า นะแล้วค่า K มันต่างกันด้วยเนี่ย ส่งผลเลยนะครับ เอ้ยกลายเป็นนุ่มสบายแล้วก็ยังเข้าโค้งได้ดีขึ้นด้วย ทีนี้บางคนบอกเอ้ยมันดีขึ้นแล้วอ่า ถ้าจะไปเทียบกับคู่แข่งนะอย่าง Triton นะ Triton เนี่ยการเข้าโค้งค่อนข้างกริป Triton ยังเข้าโค้งคมกว่าอยู่แต่ในทางเรียบทางตรง Triton มีอาการดีของช่วงล่าง มากกว่า อันนี้เก็บได้ดีกว่า นะครับอ่าแต่ถ้าเกิดว่าเข้าโค้งเฉียบคมกริบกริบเนี่ยโอ้ Triton ดีกว่านะครับ อ่า handling พวงมาลัยผมยังให้ ไปที่ทางด้านของ Navara ผมยังให้ไปที่ Ford Ranger ผมยังให้สองรุ่นนั้นโอเค นะครับในเรื่องของ handling พวงมาลัยแต่อันนี้มันดีขึ้นแหละใช่ นะครับ อืมประมาณนี้ สรุปภาพรวมนะครับสำหรับคนที่มอง Toyota Hilux ไว้ไม่ว่าจะเป็นเกรดใดนะครับหรือโดยเฉพาะคนที่มองตัวท็อปเอาไว้อย่างของเดิมที่เป็นตัวท็อป Rocco นะครับ Rocco ยังขายอยู่เกรด High ยังมีอยู่เกรด Mid ยังอยู่นะครับแต่ทีนี้จะเอาตัวไหนดีนะครับสำหรับผมนะถ้าคุณมองตัวท็อป Rocco เอาไว้เนี่ยขับสี่อยู่แล้วเนี่ยจัด จี อาร์ Sport ไปเลยครับเพิ่มเงินหลักหมื่นเองนะครับอีกไม่กี่หมื่นบาทยังไงคุณก็จ่ายแพงกว่าอยู่แล้วเพราะว่าหลายๆคนก็พูดเลยนะครับว่า รถจาก Toyota ไม่ใช่รถที่ราคาถูกท่านั้นถ้าหากว่าคุณเป็นแฟน Toyota คุณตั้งใจจะออก Hilux Revo อยู่แล้วมองตัวท็อป Rocco อยู่แล้วแล้วปี สองพันยี่สิบเอ็ด มี จี อาร์ Sport เพิ่มขึ้นมาจะเอาอะไรผมแนะนำเลยนะครับช่วงล่างของตัวนี้มันขับง่ายกว่ามันคุมรถได้ดีกว่าและยังคงนุ่มนวลอยู่ฉะนั้นตอบตรงนี้เลยเลือก จี อาร์ Sport ไปเลย แต่ถ้าสำหรับ ลูกค้าท่านอื่นๆหรือว่าคุณผู้ชมกำลังมองหารถกระบะ ยังไม่ได้บอกว่าจะต้องเลือกค่ายไหน ผมจะเล่าให้ฟังแบบนี้ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบรถที่มันช่วงล่าง firm ๆอาการยุบตัวน้อยๆ Toyota Hilux จี อาร์ อาจจะยังไม่ตอบโจทย์ตรงนั้น เพราะว่าเขาเน้นนุ่ม อาการโคลงตัวยังมากกว่าคู่แข่งอยู่ เพียงแต่ว่าอาการโคลงตัวและการยุบตัวที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยมันคุมง่ายมากขึ้นเมื่อเทียบกับ Rocco ในขณะเดียวกันถามว่าจุดเด่นของเขาเนี่ยในความนุ่มนวลเนี่ยมันมีอะไรก็คือความนุ่มนวลนี่เองเมื่อเทียบกับแบรนด์อื่น การซับแรงสะเทือนจากช่วงล่างทั้งทางด้านหน้าและทางด้านหลังทำให้เรานั่งสบายขึ้น โดยเฉพาะผู้โดยสารตอนหลัง แม้ว่าโอเคละพนักพิงหลังนะครับเบาะนั่งทางด้านหลังอาจจะไม่ได้สบายเหมือนกับ Mitsubishi Triton อาจจะไม่ได้นั่งแล้วกว้างขวางเหมือนกับ Ford Ranger หรือ D-Max ความโปร่งโล่งสบาย แต่ความนุ่มนวลที่ได้จากช่วงล่างทางด้านหลังยังมีให้ ไม่ใช่ว่าเป็นแหนบห้าแผ่นแล้ว ความกระด้าง ความ firm ที่เพิ่มขึ้นนั้นจะทำให้คุณรู้สึกว่าโอ้ยทำไมมันดีดจังทำไมมันกระด้างจังไม่มีนะครับยังนุ่มนวลอยู่ แต่สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือการ control ตัวรถสำหรับผู้ขับขี่ที่ทำได้ดีขึ้น การ control พวงมาลัย การควบคุมจากพวงมาลัย การตอบสนองของช่วงล่างที่ทำได้ดีขึ้น อาการหน้าดื้อ อาการท้ายออกที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ดื้อจนเกินไป ไม่ปัดจนคุณคุมไม่ได้ และแม้ว่าทาง Toyota จะไม่ได้มีการปรับเซตพวงมาลัยใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอัตราทดหรือว่าน้ำหนักพวงมาลัยนะครับ แต่การปรับจูนช่วงล่างนะครับมาใหม่ก็ทำให้ feeling ของพวงมาลัยนั้นเปลี่ยนไปทำให้มันสามารถที่จะควบคุมตัวรถได้ง่ายขึ้นสำหรับคนที่เป็นแฟน Toyota อยู่แล้ว ผมว่า จี อาร์ Sport ตอบโจทย์เรื่องนี้นะครับก็คือมันจะกลายเป็นรถที่ขับดีขึ้นกว่า Rocco เดิม ตัวท็อปเดิม หรือรุ่นอื่นๆ ในเกรดกระบะของ Toyota ยังไงผมฝากทุกท่านกดติดตาม MassAutoCar ไว้ด้วยนะครับ และพบกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้สวัสดีครับ